โรยเมล็ดพริกไส้ไก่ สูตรใครก็สูตรมันเนาะ ของเราโรยดินชุ่มๆโรยลงไปเลย แล้วก็เอาไอ้นี่ เอาไม้จิ้มลงไปในดินที่ชุ่มๆอ่ะ ส่วนเพื่อนๆคนไหน ชอบสูตรไหนก็เอาตามสบายนะคะเพื่อนๆขอให้มันงอก ส่วนเราว่าดินมันชุ่มดีอยู่ ก็เลยจะเอาทำแบบนี้ดู บางทีก็โรยไว้แล้วก็เอาฟิตมอสใส่โรยบางๆข้างบน ก็งอกค่ะเพื่อนๆในกระจาดเล็กๆแบบนี้ ถ้างอกออกแล้วเราค่อยย้ายลงในถาดหลุมเพาะ ก็จะ รากเดินเต็ม ไอ้หลุมเพาะแบบนี้ค่ะเพื่อนๆถาดเพาะขนาดนี้ อันนี้มี105หลุม อันนี้มี200นี่แบบนี้ แล้วเราค่อยย้ายลงมาตรงนี้ เอาแบบนี้ก่อนให้เขางอกก่อน นี่ค่ะ เนี่ยเอาน้ำใส่ตรงนี้ ที่จริงไม่ได้ตั้งใจเอาใส่มาฝนมันตก นี่ค่ะ แล้วก็ตักขึ้นมา แล้วก็ แบบนี้ แล้วเขาก็งอก โรยโรยไส้ไก่แล้วก็ปักถุงไว้เดี๋ยวลืม พองอกมาก็ชอบจำไม่ได้ว่า โรยพริกอะไรไว้ลืมชื่อ น่าจะเป็นเหมือนกันเนาะใครที่รัก เรา นี่ แบบนี้เลย ไว้แบบนี้ รดน้ำ พริกนี่ยิ่งเผ็ดมากยิ่งเกิดยาก ใช้เวลายาว ส่วนพริกหวานนะแป๊บเดียวอ่ะเพื่อนๆงอกแป๊บเดียว ส่วนพริกถ้าเผ็ดนะ ใช้เวลานานอยู่ วันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ